สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทั้งหลายนะคะพี่ภานะคะ หลังจากไป ซื้อของมาแล้วนะคะพี่ภาก็ เลยจะมาลองทำ แกงอ่อมไก่นะคะเพื่อนๆก็แกงอ่อมไก่นี่เป็นอะไรที่ทำง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ จะมีพริกนะคะพี่ภาตำพริกใส่กระเทียมนะคะ พี่ภาจะไม่ชอบโขลก ตะไคร้ในแกงต้มแกงอ่อมนี้นะคะแล้วก็ข่าอ่อนนะคะพี่ภาจะชอบใส่สไลด์นะคะ แล้วก็พวก ตะไคร้พี่ภาจะใส่เป็นท่อนๆไปนะคะ ทุบก่อนนะคะเพื่อนๆไม่ใส่น้ำมันนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ใส่น้ำมันนะคะ แล้วไก่เกยอะไรพี่ภาก็หั่นไว้แล้วนะคะพี่ภาใช้ส่วนปีกนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็พี่ภาก็จะมี ที่ไปซื้อมานั่นนะคะมะระอ่อนนะคะพี่ภาก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆง่ายมากเลยค่ะ ก็จะยาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพราะพี่ภายังตัด ต่อคลิปไม่เป็นนะคะพี่ภาก็ทำตาม ภาษาคนแก่ไปนะคะ นี่ค่ะตะไคร้พี่ภาก็จะตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หัวข่าพี่ภาก็จะหั่นบางๆนะคะเพื่อนๆ แล้วเวลาเรามาทานนะคะเรา เวลาเราเคี้ยวไปโดนมันจะอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะพี่ภาก็จะใส่อย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆทำแบบบ้านๆนะคะแกงแบบบ้านๆนะคะ เพื่อนๆเชื่อไหมคะตอนที่พี่ภาอยู่เมืองไทย พี่ภาไม่เคย กินแกงอ่อมเลยนะคะได้ยินแต่ เขาบอกว่าแกงอ่อมแกงอ่อมนะคะพี่ภาก็ไม่เคยนะคะที่ว่าจะมาแกงแล้วก็ ใส่ผักชีลาวนะคะทั้งที่พี่ภาเน่ะเป็นคนที่ชอบผักชีลาวมากนะคะ แต่พี่ภาไม่เคยทานนะคะ พอมาอยู่ที่นี่นะคะ ไปงานเลี้ยงของคนไทยนะคะก็ไปเจอแล้วก็มาทำทานกัน แล้วพี่ภาโอ้โหเสียดายเวลาที่ผ่านมามากเลยนะคะ มันก็คล้ายๆแกงคั่วของโคราชนะคะแต่ใส่ผักชีลงไปนะคะแกงโคราชนะคะ ก็จะแกงอย่างนี้แหละค่ะแต่พอเราแกงอย่างนี้เสร็จนะคะสมมุตินะคะ แล้วเราจะใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะหรือว่าจะเอาแฟงนะคะลูกแฟงอ่อนนะคะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปแล้วก็ใส่ข้าวคั่วนะคะแต่แบบนี้ เขาไม่ใส่ข้าวคั่วนะคะทุกคน แล้ว พี่ภาก็ไปติดอกติดใจที่เขาใส่ มะระนะคะมันจะออกขมนิดๆนะคะเพื่อนๆอร่อยมากเลยค่ะแล้วก็ใส่ผักชีลงไปนะคะมันหอมถูกอกถูกใจเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ภาก็เลยติดทานอย่างนี้ตลอดมาเลยนะคะ แต่มันจะคล้ายเคียงกับแกงของโคราชมากเลยค่ะนี่ไงคะผักชีนะคะแล้วมะระเห็นไหมคะเพื่อนๆคะ หั่นบางๆอย่างนี้นะคะถ้าใหญ่เกินไปแล้วเวลาเราเคี้ยวโดนแล้วมันจะขมมากนะคะพี่ภาก็ชอบ เล็กๆอย่างนี้นะคะอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ก็พี่ภาก็จะคั่ว ไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ พอให้เนื้อไก่ เขาหดตัวนะคะเพื่อนๆ พี่ภาก็จะใส่ผงนัวนะคะผงชูรสนั่นเองนะคะ ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยเพื่อนๆเลือกเอาอันไหนคะพี่ภาก็ใส่สักครึ่งช้อนเลยละค่ะตอนแรกถ้าเป็นตักนิดเดียวก่อนนะคะเพื่อนๆกลัวอร่อยน้อย ก็เลยตักเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ พริกติดครกก็ไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆขา ไอกันทั้งบ้านเลยค่ะเพื่อนๆพี่ภาต้องมาใส่เสียงนะคะตอนแรกก็ทำไปคุยไปอย่างดีนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะกระสอบข้าวพี่ภาเพราะว่าตอนนี้ข้าวที่ร้านจีนนะคะถูกมากพี่ภาก็เลยไป ขนมาทั้ง3กระสอบเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลยวางแอบเอาไว้มันจะมีช่องวางข้าวนะคะข้างๆแต่พี่ภา คุณสามี ดันเข้าไปไม่ถึงข้างในนะคะ เดี๋ยวพี่ภาก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ หิวข้าวค่ะ อยากจะลอง พอได้ เครื่องมานะคะ ส่วนน้ำปลาร้าที่พี่ภาใส่เนี่ยพี่ภาต้มเองนะคะเพื่อนๆ ต้มแล้วก็ เก็บไว้ทานได้นานค่ะ ยิ่งมาอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อยู่ได้นานมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่มะระแล้วนะคะ พอใส่มะระ แล้วนะคะ พอใกล้ๆจะสุก เราค่อยใส่ ผักชีลงไปนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใส่น้ำเยอะแล้วมันจะไม่ข้น มันจะไม่นัวนะคะ มันจะไม่แซ่บนะคะ ต้องใส่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ตัวพี่ภาเองนะคะ พี่ภาก็จะ ทำต้มจนเนื้อไก่น่ะหลุดออกจากกระดูกเลยละค่ะ พอดีกับมะระก็ เปื่อยพอดีนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่ภามาถึงนะคะ เพื่อนๆยังไม่ได้เก็บของที่ไปช็อป มาเลยนะคะ ยังกองเต็มอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขอเวลาพี่ภา จัดการอาหารก่อนนะคะ เพราะว่าอบกับข้าวให้คุณสามีแล้วก็น้องมิกกี้ด้วย แล้วก็ ตัวเองก็เลยต้อง ทำพร้อมๆกันไปเลยนะคะ จะได้เสร็จไปทีเดียว ก็ขออภัยใน <coughs> โอเคนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ